คุณนะ ตัวหนึ่งพวงหนึ่งในซ้ำนี่แหละพี่น้องมันมันต้มเลยมันหดลงนะครับ ลงไป โอ้ยพุ่นนะ คักเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อถูเต็มเลยเต็มหม้อพี่น้องเต็มหม้อเต็มถาดอุ้ย ป้าดิทั่วพี่น้องเบิ่งดู ไข่สาบักใหญ่หนึ่งว่างูน้องงัว พวงหนึ่งอุ้ย มาเบิ่งดูแม่พุ่นน่ะ คนซ่อนบ่
โอ้ ยแนวแซ่บตัวนี้ฮะมึง
ปาด เอ้ยเบิ่งเบิ่งแม่
นี่ได้หัวที่ไข่มาพอดีนี่
เอ้าผมจะหุ้นไข่มาจากไหนเลยหล่อน
โอ้ยมาหัว
พี่น้อง ล้างก่อนล้างก่อน ล้างเกลือพี่น้องล้างจากน้ำหนึ่งก็พอแต่ว่าเบิ่งเบิ่งส่งคือสิบ่มีอันนี้น้ำดอก โอ้ใส่น้ำหลายขวดบ่นี่ พี่น้อง แต่ว่าบ่มีฝุ่นบ่มีอันนั้นเด้
มันต้องล่างหลายกันเดี๋ยวนี้
เออเอาเอาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ อ๋อโอ้ยล้างหลายบ่ได้เด้นี่ โอ้ยบ่มีเว้ยเบิ่งก่อน โอ้บ่มีครับพี่น้องบ่มีอันอันนี้เลย บ่บ่มีขี้เหงื่อเลยพี่น้องเด้อ โอ้ยบ่มีขี้เหงื่อเลยนะ เอา สาวเกลือ เออถูกเนาะ บักหลายเลยครับอ่าเดี๋ยวเราไปต้ม อ่อมดีกว่าอ่อมใส่ผักนางเลิศใส่ผักซีดิโอ้คักเลยพี่น้องเด้อคุณนะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยว เว้าแล้วก็เอาไปเด้อพี่น้องเด้อ ข้างหม้อเด้นี่ ใส่ใบมะกรูดก่อน ใส่ข้างไปนำ ใส่น้ำบ่หลายเด้ <laughs> ใส่บักขามไปนำมันจุกสี ตัดข้าวให้น้อง เกลือก่อนเกลือก่อน ใส่เกลือจัก ใส่เกลือลงไป อุ้ย ฮ้อนๆๆมาบัด ของแท้ได้บาดให้อุ้ยพี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งเบิ่งโอ้ พี่น้องล้างแล้วไหมเดี๋ยวบ่มีขี้เหงื่อเด้พี่น้องโอ้นี่ อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้วไหลไปแล้วโอ้ย ขั้นแรกเขาต้องมาก่อน เขาเขาต้มบางคนเขาก็นึ่งนะครับแต่ว่า ต้มมันก็สิต้มแล้วก็สิมาแกงนะครับใส่น้ำบ่หลายเพราะว่าใส่น้ำหลายมันสิหล่นครับ เอารอให้มันให้มันซ้ำเอามันสุกพี่น้องซ้ำสุกแล้วเขาก็อันนั้นเลย เก็บผักอีเลือดได้บาท
นี่ผักอีเลิศไปใส่
ผักอีเลือดงามงามพี่น้องเลยนี่ของเฮาเอง ใบผักอีเลือดใบผักอีเลือดหรือใบผักนางเลือดนะพี่น้องเอาไปใส่ น้องงัวเด้อ ปลูกเองงามเองก็แม่เนาะอุ้ย ส่วนนี่พี่น้องงามงามเลย
เอง
จังหวะพอดีเด้ เอาเดี๋ยวเอาไป ออมมันพี่น้องเด้อ พี่น้องมึงดิ พูดนะ ตัวหนึ่งพวกหนึ่งในซ้ำนี่แหละพี่น้องมันมันต้มแล้วมันหดลงนะครับ ตัดเอา รอบนี้กินแบบ ตัดสิ้นๆให้ยายได้กินน้ำพี่น้องยายเพิ่น อยากพอดีเลยถึงยังว่านะไข่สากะขันใหญ่อยู่เด้พี่น้องเด้อ ไข่สานี่หักกล้วย หักกล้วยหักเผาบ่ฮู้นี่ โอ้จุมึงเด้เนาะ ตัดกับพี่น้อง โอ้ย สอดครับ ตัดตอนหน่อยๆใหญ่สิได้ แขวมันบ่ค่อยดีพี่น้อง ตอนใหญ่แล้วสิหย่ำเลือดเด้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตัดอีกทีหนึ่งเนาะ ตัดแล้วก็เฮาสิปรุง ขาดอย่างเดียวคือผัดห่านผักอันนั้นบ่ได้ ผักขาดพี่น้องเอ้ยได้นี่นี่ผักเฮาผักซี่ผักนางตูผักนางเลือดนี่เดี๋ยวเก็บมา ได้มาบ่หลายท่วง บ่วันบ่หลายดอกหลายอยู่แต่ว่าพอพอต้มแล้วมัน มันหด กินออมบัวหนองงัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาซ้ำแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องอีกขึ้นก่อน คุณน่ะเบิ่งเบิ่งอุ้ยมีแต่งามเลย เบิ่งเบิ่งไข่สายไงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฝาหม้อกันอ้าวฟดแล้วตัวแม่เนี่ย
เออโหดเลยเอาเครื่องลงก่อนโอ้เอามามาทุบมาใส่ซอยกัน
ฟดแล้วแม่เอาปรุงปรุงเฮา เออเอา ใส่ตำตะไคร้ใส่พริกพี่น้อง
ตำตะไคร้ใส่พริกใส่ ใบพี่น้อง
อ่า
เครื่องเครื่องเครื่อง
อ้าวแกงใส่ใส่คางไปเลย
เออ
ปรุงเลยบ่แม่
ปรุงเลยจ้ะ โอ้เครื่องเกลือ
ใส่เกลือเออ
ใส่เกลือลงไปพี่น้อง
ใส่เกลือลงไปพี่น้องแล้วก็ผงนัวเลย
ใส่ผงนัวลงไป
ผักเลือดผักนางตูผักซี่เด้อ
รสดีลงไป
ใส่รสดีลงไป ใส่พริกลงไปเลยเนี่ย
ลูกโดดด้วย
เออ
นี่ นี่
เอา ใส่ลงไปเลยเนี่ยเอา
อ้าว อู้พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
โอ้โหแท้จะแซ่บแท้
แม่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 บ่คือบ่คือ
<laughs> ว่าตั้งใจ
ยายบ่คือยายบ่คือเออ เออ อ่าบัดนี้
คนเบิ้ง
น้องอุ้ย หลับปากเลยเด้เฮาเนี่ย เดี๋ยวให้ฟดก่อนให้ฟดก่อน อ่าพี่น้องโอ้ยฟดแล้วฟดแล้วอืม มึงดูมึงดู นานอุ้ย เอาแม่เอาเครื่องใส่ก่อนเฮาซิมก่อนซิมก่อนเอา ซิมก่อนใหญ่
เอาสอนมาสอนหน่อยๆเป็นบนครับ
เป็นจังได
บ่ทันนัวเว้ย
อืมใส่น้ำปลาเท่านั้นเอง
ใส่ไป อืม
ผักบ่บัดนี้เอา เอาบัดนี้
ไป
ใส่ผักได้พี่น้อง ลงไป หอม ผักนางเลิศ ผักนางตูผักซี่
ผักแมงลัก
อืมอืมเอา แกงอ่อมสูตรบ้านเฮาพี่น้อง อ๋อโถ ปลาตะแสบขนาดพี่น้องเอาตักมาเบิ่งได้ไหม โอ้ยพุ่นน่ะ คักเลยพี่น้องเอ้ย อืม อ๋อโถเต็มเลยเต็มหม้อพี่น้องเต็มหม้อเต็มถาดป่ะเนี่ยโอ้ย อืมป่ะเนี่ย คักเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับเอาเรียบร้อยพี่น้อง แกงอ่อมน้องงัวมื้อนี้สูตรแบบตัดสินได้พี่น้องนะ มีแต่ไข่สางามเลย พ่วงหนึ่งเลยพี่น้องน้องหนึ่งเอาแม่แม่สดแล้วเอามา
อ่ะเขามามาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเลยมื้อนี้ น้องงัว
น้องงัวแซ่บเลยพี่น้องนะนี่ได้ใหญ่
อืม
หอนๆได้ดิ
แซ่บคักพี่น้องมาเด้อ กินเพื่อก่อน
อืมบาทเนี่ย ได้เนาะอุ้ย มึงเด้อ
อืม
อืม
คือห่อนแต่ละคำผู้
อืม นวดดีขนาดอืม อืม
อืม
ไม่พี่น้อง อืม อืม
อืมพอ
อืม เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ห้ามกันเลย อืม
อืม แซ่บขนาดเว้ย
อืมแซ่บเลย
บ่ได้กินเถิงล่ะ
กระไดบักขาดยังนี่ครับเนาะ โอ้มันห่อน มันที่แล้ว ใครไอ้ หาบอกเผาหากกล้วยพี่น้องนะ อืม อืม อืมห่อน เนาะแซ่บ อืม อืม ลาบปากแห้ง น้องงัว คือว่าลกงัว <laughs> แต่ว่าอาหารพื้นบ้านอีสาน นี่แหละของแซ่บพี่น้องของแซ่บอยู่นำผู้มักเด้อ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นแหละหากินยากก็ว่าได้เด้พี่น้อง
กินเพื่ออยู่เด้อ เอฟ ซี ทุกคน อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ
เอาไปต้มแล้วมันหดเอ้า <laughs> เนาะ ถ้าเครื่องแกงถึงนี่สิบ่คาว เนาะ มันสดนำ อากาศดีๆพี่น้อง ฝนก็ตกดีครับ รับชมอยู่ในว่าได้คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ คนฮ้อนที่อุ่นอายตวดๆเลยเด้
อืม
อืม
ฮ้อน
ลวกปากลวกข้างไปหน่อยอะไร อืมเจอพริกตรวจเข้าไปวะเนี่ย คักบ่เนี่ย โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยปุ่นน่ะเบิ่งดิ มันซ่อนหลายว่ะโอ้โถ อืม อืม มันฮ้อน มันบ่มาเลย <laughs> เพราะว่าแต่อัน อันฮ้อนอันมันฮ้อนคนก็ฮ้อนคือกัน อืม
อืม มันน่าเย็นฮะ
อืม โอ้ยมีอีกวันหนึ่งเนี่ย
อืม
แซ่บหลาย โอ้คักๆพี่น้อง บ่ได้กินดนนะ ปั่นปั่นหน่อยได้อย่าไปปั่นใหญ่นะ อืมทำเลย <laughs> หน่อยก็หน่อยเลย ก็ดีแหละ
เอา
ว่า หลายมีหลายผลอ่ะ อืม อืม ใจเย็น ลูกโดดเข้าไปนะ บอกนะ ใส่ลูกโดดดีกว่านะ
อ่อนบ่เศร้าจักเทื่อเว้ย
แต่บ่เปื่อยปานใดเนาะ
แม่น
ทำเลยพอดี อื้อกินไปมาอิ่มเลยบัด
โอ้ยเบิดเข้าไปว่าไง
หิวข้าวพี่น้อง ฮ้อนนะ กินเร็วบ่ได้ น่องหนึ่งประมาณสองสามโล นั่นสามโล อืม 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 มาว่าไง เอา เอาแม่ ใส่ยาข้ามมันอิ่มเลยแล้ว
อิ่ม อิ่ม
อิ่มหรือยัง งานที่ได้กินพี่น้อง
โอ้คักคัก อร่อยจังเลย
อืม เนาะ แซ่บไปดีพี่น้องอืม ลองให้สูตรแบบแล้วก็เอาแต่เป็นพวงเนาะ
แม่น
อันนี้ตัดชิ้นมากินง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องไม่เสียเวลาตัดเนาะ แซ่บสูตรนี้ ลองมือพี่น้องแต่ว่าขาดอย่างเดียวคือขาดผักขาดเนาะ
<laughs> เออแม่น
เฮ้ย เผ็ดฮ้อน เอาขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่มากดไลค์กดแชร์ฝากขอบคุณอ่าขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งเขามากดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มากำลังใจกันครับ กำลังใจดีก็คือกดไลค์กดแชร์พี่น้องขอบคุณหลายๆในน้องงัวหรือว่าลูกงัวมาสดๆใหม่ๆเลยพวงหนึ่งแซ่บของแท้เลยพี่น้องแกงอ่อมใส่บักซี่ใส่ผักนางเลิศเอามื้อนี้ถ้าคิดว่าสุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อเอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวพอกันหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ